ความงามจากธรรมชาติคือความงามที่ยั่งยืน สัมผัสมิติใหม่แห่งการดูแลผิวหน้า ด้วยการคัดสรรสารสกัดอย่างพิถีพิถัน เพื่อผิวที่สมบูรณ์แบบ Matana ฮันนีมูนโรสครีม ครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์ เนื้อครีมบางเบา ซึมสู่ผิวอย่างรวดเร็ว Matana ฮันนีมูนโรสครีม ครีมกุหลาบอาบแสงจันทร์ Matana แองเจิลโรสดรอปเซรั่ม เซรั่มหยดกุหลาบนางฟ้า เข้มข้นคูณสอง รู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Matana แองเจิลโรสดรอปเซรั่ม เซรั่มหยดกุหลาบนางฟ้า สองผลิตภัณฑ์จากตำนานสู่ความงามที่เป็นธรรมชาติ มัทนา